สนามบินยุโรปบางแห่งเลิกห้ามเอาของเหลวขึ้นเครื่องบินได้ไม่เกิน 100 ml ต่อชิ้น กฎระเบียบโบราณทำให้ขึ้นเครื่องบินช้า เคยไหมครับ เวลาจะไปสนามบินก็ต้องมาตรวจว่า อันนี้เราหมายถึงของใส่กระเป๋าที่เอาขึ้นเครื่องบินนะ อันที่โหลดใต้ท้องเครื่องบินเนี่ย ที่ไปที่เคาน์เตอร์แล้วเขาโหลดกระเป๋าใหญ่เนี่ย อันนั้นไม่เกี่ยว คือของเหลวเท่าไหร่ก็ได้ในนั้น แต่ว่ากระเป๋าที่ต้องขึ้นเครื่องบินเคยไหมที่จะต้องมานั่งระแวงว่าไอ เจลนี้หรือครีมนี้ หรือกะเอายาสีฟันไปด้วย เพื่อว่าจะได้นั่งเครื่องบินนานจะต้องไปแปรงระหว่างทาง เอ้ยมันเกิน 100 ml หรือเปล่า หรือว่าเอาขวดน้ำไปแล้วก็ลืมกินให้หมดโดนให้ทิ้งอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละคือกฎระเบียบนี้ว่าต่อชิ้นต้องไม่เกิน 100 ml แต่ว่าล่าสุดคือสนามบินในอังกฤษ UK เนี่ยเขาก็เลิกบังคับเรื่องนี้แล้ว ก็คือเอาของเหลวขึ้นเครื่องบินเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ได้บังคับแล้ว เพราะเรียกในหัวข้อว่ากฎระเบียบโบราณ เพราะความจริงคือมันไม่ได้ใช้งานได้จริง เดิมเขาจะอ้างยังไงไม่รู้ความปลอดภัยอะไรของเขานั่นแหละ เขาบอกว่าได้ไม่เกิน 100 ml ต่อชิ้นใช่ไหมแต่สิ่งที่ออฟเคยทำบ่อยๆ คือออฟก็เอาขวดเปล่าไป ขวดไม่ใส่น้ำนะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำเนี่ยก็เดี๋ยวเขาก็จะให้ทิ้ง เพราะว่ามันมีน้ำอยู่หรือไม่ก็ต้องให้เรากินให้หมดออฟก็เอาขวดเปล่าไปเสร็จแล้วก็ไปเติมน้ำในสนามบิน เติมน้ำเต็มขวด แล้วก็ขึ้นเครื่องบินคือขวดเอาขนาดใหญ่ไปก็ได้นะลิตรครึ่งก็ได้นะ แล้วไปเติมน้ำหลังจากที่ผ่านไอ้จุดตรวจไปแล้วอะอ้าวที่อย่างนั้นทำไมได้อะหรือว่าพวกเหล้าที่ซื้อที่ดิวตี้ฟรีอะหรือว่าเครื่องดื่มเป็นขวดๆที่ซื้อที่ร้านที่อยู่ใน gate อะก่อนขึ้นเครื่องบินอะทำไมพวกนั้นเกิน100 ml ได้ล่ะ ฉะนั้นแสดงว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้ใช้ได้จริง ตอนเมื่อก่อนเราก็คิดว่าอ๋อที่มีกฎนี้ก็เพื่อว่าจะได้ใครหิวน้ำหรืออะไรอย่างนี้จะได้บังคับขายไอ้เครื่องดื่มในดิวตี้ฟรีใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือที่มาของการตัดสินใจนี้ จากสนามบินใน UK เนี่ยเพราะว่าการแก้ปัญหาสนามบินแออัดนั่นเอง จากที่ว่าตอนนี้เป็นกันไปทั่วโลกเลยนะครับ ที่พนักงานขาดแคลน พนักงานสายการบินเอ่ยหรือพนักงานตม.เอ่ยอะไรอย่างเงี้ยเมื่อพนักงานขาดแคลน แต่ว่าจำนวนคนเดินทางมันมาก ก็เลยทำให้ต้องรอคิวกันยาว แล้วก็คิวมันก็มีอยู่2จุดใหญ่ๆใช่ไหมก็3จุดสิเนาะคิวแรกก็คือตอนโหลดกระเป๋าที่ต้องไปเคาน์เตอร์เลยแล้วก็โชว์พาสปอร์ตแล้วก็เอากระเป๋าใหญ่เดี๋ยวเจอกันนะอะไรเงี้ยกระเป๋าใหญ่ก็ไปตามสายพานเดี๋ยวเจอกันปลายทางวงเล็บลุ้นว่าคงจะตามมาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าตัวไปถึงแล้วแต่ว่ากระเป๋าไม่มาด้วยอะไรเงี้ยนี่คือจุดที่1จุดที่2ก็คือ security check ที่ว่าใครมีโน้ตบุ๊กมีแท็บเล็ตก็ต้องเอาแยกออกมาเอาใส่กระบะใครใส่รองเท้าใหญ่ๆก็ต้องแยกออกมาใครใส่เสื้อหนาวแจ็คเก็ตอะไรก็ต้องถอดออกให้หมดหมายถึงเฉพาะเสื้อนอกนะ เสร็จแล้วก็ใส่กระบะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องของเหลวด้วยมี power bank ไหมpower bank เกินหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็ตรวจอีกทีนี้คือไอ้เรื่องของเหลวเนี่ยมันเป็นปัญหาเยอะก็คือทำให้ขั้นตอนมันช้าส่วนหนึ่งทำให้ขั้นตอนมันช้า แล้วยิ่งคนเยอะก็ยิ่งช้าเขาก็เลยบอกว่าเลิกเรื่องนี้ไปเถอะนะขั้นตอนจะได้เร็วขึ้นนี่แหละแล้วก็จุดสุดท้ายคือของตม.ขาออกซึ่งอาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก ก็จะมีปัญหาจุดที่1กับจุดที่2ซะเยอะ คือดูเหมือนว่าปัญหาเรื่องของการขาดแคลนของคนทำงานในสนามบินเนี่ยจะยังแก้ไม่ได้เพราะว่าขนาดเมื่อวานก่อนที่ออฟจะพูดข่าวเนี่ยออฟก็ขึ้นเครื่องบินจากกัวลาลัมเปอร์มาที่โฮจิมินห์ซึ่งคนยังน้อยอยู่เลยของสายการบินแอร์เอเชียเนี่ยพูดชื่อเลยคือ hub ใหญ่เขาอยู่ที่มาเลเซียถูกไหมแต่ hub ใหญ่เนี่ยกลับกลายเป็นว่าช้ามากทั้งที่คนยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่เลยก็คือทุกเคาน์เตอร์เนี่ยตอนแรกสุดมีแค่เคาน์เตอร์เดียวแต่คนต่อคิวกันเยอะคือคนมาไม่เยอะแต่ว่าเนื่องจากคนทำงานมีแค่เคาน์เตอร์เดียวก็เลยต่อคิวกันยาวมาก แล้วก็เที่ยวบินก็เลื่อนแล้วเลื่อนอีกรวมแล้วก็คือเลื่อนไป4รอบเลยด้วยซ้ำจากเดิมก็คือเครื่องจะต้องออกบ่าย 2:30สุดท้ายเป็นออกประมาณ 6:30 late ไป4ชั่วโมงเลย นี่ขนาดว่าเป็น hub ของสายการบินนี้ที่อยู่มาเลเซียและจำนวนคนก็ยังไม่ได้เยอะด้วยนักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยจะมีหมายถึงที่จะขึ้นเครื่องบินในวันนั้นเป็นวันเสาร์ด้วยซ้ำคนก็ควรจะเยอะนะกลายเป็นว่าก็อย่างที่บอกเปิดเคาน์เตอร์เดียวทำให้คนยืนรอคิวกันเยอะมาก ฉะนั้นเอเชียประเทศต่างๆนักท่องเที่ยวยังฟื้นได้ไม่เต็มที่ก็ยังมีปัญหากันขนาดนี้แต่ยุโรปเนี่ยฟื้นไปเกือบจะเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมแล้วฉะนั้นเขาต้องยิ่งแย่กว่าแน่นอนครับก็เดี๋ยวมาเข้าข่าวนิดนึงเดี๋ยวจะลงลิงก์ข่าวนี้ไว้ใต้วิดีโอนะครับก็คืออังกฤษเนี่ยเขาก็จะยกไอ้ข้อห้ามเรื่องที่ห้ามเอาของเหลวที่อยู่ในกระเป๋าขึ้นเครื่องเนี่ยออกไปคือเอาของเหลวขึ้นเครื่องเท่าไหร่ก็ได้แล้วแล้วอเมริกาจะเป็นรายต่อไปไหมคือไม่รู้ว่าไอ้กฎเนี่ยมันมาจากใครนะเมื่อก่อนอาจจะจำเป็นแต่ตอนนี้มันไม่จำเป็นตั้งนานแล้ว คือก๊อฟก็มักจะแนะนำเทคนิคนึงอยู่เรื่อยๆทุกครั้งที่ก๊อฟพูดเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องการเตรียมตัวไปสนามบินเนี่ยว่าเราสามารถเอาขวดเปล่าเข้าไปได้ถ้าสนามบินนั้นมีให้เติมน้ำซึ่งส่วนใหญ่จะมีของไทยก็มีสุวรรณภูมิมีผ่านจุดตรวจกระเป๋าผ่านตม.ขาออกไปแล้วก็จะมีให้เติมอยู่เพราะว่าบางทีถ้าบินนานเนี่ยก็หิวน้ำใช่ไหมไม่ได้เติมน้ำอะไรไปเลยจะไปรอกินน้ำบนเครื่องบินก็ไม่รู้สิมันบางทีก็รอเที่ยวบินนานอะไรพวกนี้ด้วยอ่ะ ฉะนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยได้ไม่เกิน100 ml ต่อชิ้นเนี่ยมันใช้ไม่ได้มาตั้งนานแล้วเพราะเราไปเติมน้ำเอาในนั้นมันก็เกิน100 ml แล้วใช่ไหม ก็จนนักเดินทางที่จะเข้าและออกสนามบินของ UK ก็คือตอนนี้ก็จะไม่ต้องจำกัดจำนวนของเหลวได้ไม่เกิน100 ml แล้วอ๋อเคยครั้งหนึ่งที่เอาไอ้ Counterpain ที่ทาแก้ปวดหลังปวดขาอะไรเนี่ยแล้วจริงๆตัวครีมที่อยู่ในนั้นจริงๆอ่ะมันเกือบจะหมดแล้วหลอดมันบี้มากแล้วแต่ว่าไอ้ปริมาณที่ระบุอยู่ข้างหลอดเนี่ยคือ150 ml แล้ <laughs> ทีนี้ไอ้สนามบินของคูเวตนั่นแหละมันก็จับโยนทิ้งเลยเราก็งงแบบว่าเอ้ยมันบี้แล้วมันไม่เกิน100 ml แน่นอนมันก็บอกปรากฏว่าข้างๆหลอดระบุว่าเกินมันก็ทิ้งทั้งที่ของจริงมันจะหมดอยู่แล้วอ่ะนี่แหละนี่ความที่ไม่ค่อยสมเหตุสมผลของกฎนี้โอ้แต่เดี๋ยวนะเพิ่งมาโผล่อยู่ตรงนี้ว่าจะยกเลิกเรื่องนี้ในปี 2024 ทำไมช้านักหลายอีกตั้งปีกว่าก็อ้างอิงจากสำนักข่าวชื่อดังว่าผู้คนเนี่ยเลือกที่จะเอาขึ้นแค่กระเป๋า carry on คือขึ้นเครื่องบินมากกว่าที่จะโหลดกระเป๋าก็ถ้าคนมาเยอะคิวโหลดกระเป๋าเยอะอย่างเช่นเมื่อวานเนี่ยถ้าออฟกะจีไม่ได้มีกระเป๋าใหญ่นะเราก็เข้าเกตไปได้เลยแต่บังเอิญว่าเราเดินทางต่อเนื่องเราก็เลยต้องมีกระเป๋าใหญ่ใช่ไหมงั้นคนก็เลือกที่จะแบบถ้าเดินทางใกล้ๆเนี่ยเลือกที่จะเป็นกระเป๋าขึ้นเครื่องมากกว่าที่เขาจำกัดได้ไม่เกิน 7-10 กิโลอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่สายการบินเนี่ยไอ้ที่โหลดกระเป๋าเขาก็พยายามหลีกเลี่ยงแต่ก็มาเจอปัญหาเรื่องของจำกัดเรื่องของของเหลวนี่อีก ก็คือทำให้ได้รับความไม่สะดวกแล้วก็จะเอาไปได้จำกัดด้วยอย่างเช่นพวกครีมต่างๆแชมพูอะไรพวกเนี้ยก็คือต้องไปวิ่งหาซื้อกันที่ประเทศปลายทางกันตลอดเพราะเอาไปได้แค่ไม่เกิน100 ml แชมพูนี่เป็นไปไม่ได้ ฉะนั้นในตอนนี้ของที่เกินกว่า100 ml ก็จะต้องถูกทิ้ง และใส่ลงไปในภาชนะบรรจุที่เป็นมิตรต่อสนามบิน <laughs> เป็นมิตรต่อสนามบินแล้วเขาไปทำอะไรต่อนะคือไม่ว่าแต่ละคนจะเตรียมตัวกันยังไงก็ตามแต่ว่าไอสิ่งที่จะต้องใส่ในกระเป๋าที่เอาติดขึ้นเครื่องบินไปเนี่ยมันจะต้องวางแผนเสมอ เดี๋ยวแยกอีกทีนะครับกระเป๋ามีกระเป๋าใหญ่ก็จะเป็นกระเป๋าที่ให้เขาโหลดขึ้นเครื่องบินไปเดี๋ยวเจอกันปลายทางอะไรเงี้ยแต่กระเป๋าที่เราถือขึ้นไปด้วยนี่แหละที่มีปัญหาเรื่องของของเหลวที่จำกัดไม่เกิน100 ml ต่อชิ้นไม่ใช่ต่อทั้งหมดนะต่อชิ้น โอ้อันนี้ไม่ได้มีอยู่ในหัวข้อนี่ <laughs> นอกจากเรื่องของการเลิกของเหลวแล้วเนี่ยซึ่งมันโบมากเนี่ยก็คือผู้โดยสารไม่จำเป็นต้องเอาพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ออกมาสแกน <laughs> เหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป <laughs> เอากะจีก็เดินทางกันแล้วเราก็ทำงานไปด้วยแล้วเราก็จะมี โน้ตบุ๊กกันคนละเครื่องแล้วก็มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกหลายอย่างแล้วก็เราก็มีรองเท้าใหญ่เอาไว้ hiking เป็นรองเท้าที่ทิ้งไม่ลงเพราะราคามันแพงซื้อมานานมากแล้วทีนี้ทุกครั้งเราก็จะต้องเอาไอ้ของอิเล็กทรอนิกส์เกือบทุกอย่างเนี่ยเอามาใส่กระบะ <laughs> แล้วก็ต้องรีบวิ่งไปดักข้างหน้าเพื่อไม่ให้ใครมาหยิบของเราไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ากฎนี้บังคับได้จริงก็คือจะได้สะดวกมากขึ้นไม่ต้องเอาของเกือบทุกอย่างในกระเป๋าออกมาใส่กระบะ ครับแต่ยังไม่ได้เริ่มนะเพราะตอนนี้ณปัจจุบันก็คือของเหลวทุกอย่างที่เข้าออกสนามบิน UK เอาเข้าไม่เกี่ยวตอนขาออกนะขาเข้าเขามักจะไม่ได้ตรวจอะไร ก็ต้องไม่เกิน100 ml ต่อชิ้นใส่อยู่ในถุงพลาสติกแบบใสแล้วก็ต้องแยกออกมาต่างหากเพื่อการตรวจด้วยโอ้ตอนนี้จุกจิกมาก กระเป๋าพลาสติกหรือถุงพลาสติกใสแบบนี้ก็คือคนที่เอาไปแต่กระเป๋า carry on ไม่มีกระเป๋าใหญ่อะจะต้องมีปัญหาเรื่องนี้แน่นอนเพราะว่าจะต้องไปแบบประหยัดไงก็ไม่เอากระเป๋าใหญ่ไปแล้วก็เน้นความคล่องตัวแต่ก็ต้องเอาของพวกนี้ไปด้วย คือส่วนใหญ่ถ้าคนมีกระเป๋าใหญ่เขาก็ของพวกนี้เขาก็ใส่กระเป๋าใหญ่ไปเขาก็ไม่ได้มีปัญหา แล้วทำไมสนามบินถึงตัดสินใจจะเอาไอ้กฎระเบียบที่ไม่เกิน100 ml ต่อชิ้นออก เพราะว่าตอนนี้มีเทคโนโลยีใหม่ที่จะช่วยลด ระยะเวลาในการเข้าคิว ลองนึกภาพดูนะครับ มันจะแย่ยังไง ส่วนใหญ่สายการบินเขาจะเปิดให้เช็คอินโหลดกระเป๋าก็คือถ้าเป็นเที่ยวบินในประเทศก็จะเปิดล่วงหน้า 2 ชั่วโมง ถ้าเครื่องบินไปต่างประเทศก็จะเปิดล่วงหน้า 3 ชั่วโมง แล้วก็ถ้าจำนวนพนักงานน้อย แต่จำนวนคนเยอะ ก็หมายความว่าไอ้ที่เปิดล่วงหน้าแค่ 2 หรือ 3 ชั่วโมงเนี่ย คนก็มัวแต่รอคิวไอ้โหลดกระเป๋าเสร็จก็ต้องไปไอ้ security check อีกก็ต้องเอาของทุกอย่างออกมาวาง ต้องเอาอิเล็กทรอนิกส์อะไรก็ต้องเอามาวาง เสื้อหนาวอะไรถอดออกหมด รองเท้าใหญ่ไหมรองเท้าใหญ่ถอดออกอีก ต่อคนก็จะยิ่งนานใช่ไหมแล้วก็ไปเจอตม.ขาออกอีก ฉะนั้นไอ้เปิดล่วงหน้าแค่ 2 หรือ 3 ชั่วโมงเนี่ย มันอาจจะไม่ทันก็ได้ ฉะนั้นต้องหาวิธี ก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ตรงนี้ขึ้นมา ซึ่งยังไม่ได้เริ่มใช้แต่อนาคตจะใช้ ก็คือ UK เนี่ยจะเริ่มต้นใช้ที่สนามบินฮิทโธรและแกตวิกแอร์พอร์ตก่อน หวังว่าเทคโนโลยีใหม่นี้จะเอามาใช้ได้ในช่วงกลางปี 2024 โอ้อีกตั้งนานแน่ ก็คือเครื่อง CT Scanner อันใหม่เนี่ย เทคโนโลยีใหม่นี้จะสแกนส่งผลมาเป็น 3 มิติแบบคมชัด ซึ่งของเก่าใครเคยสังเกตไหมตอนที่ Security Check เนี่ยบางที่นะเราจะสามารถเห็นจอที่พนักงานเขาดูอยู่ได้เลย ก็จะเป็น 2 มิติ แล้วก็จะหลากสีมากอย่างกับเอาฟิล์มเอ็กซเรย์ว่าไอ้ของอันนี้จะเป็นสีส้มไอ้นี้จะเป็นสีนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือเขานั่งดูพวกนั้น อ้าวในขณะที่ UK หวังว่าจะเริ่มใช้ได้ในปี 2024 แต่ว่า Shannon Airport ในไอร์แลนด์ได้เป็นสนามบินแห่งแรกเลยในโลกหรือเปล่า ที่ได้ยกเลิกข้อจำกัดของเหลวไม่เกิน 100 ml ต่อชิ้นเนี่ยโดยเทคโนโลยีใหม่เอาแล้วนี่คือเขาทำได้ก่อน UK แล้วเหรอ ก็คือเขาทำไปแล้ว น่าจะใช่ ซึ่งมันลดเวลาการรอได้ถึงครึ่งหนึ่งเลย คือถ้าผู้โดยสารไปไม่ทันขึ้นเครื่องบิน เพราะว่ากระบวนการของสนามบินเองที่ทั้งขาดแคลนพนักงานแล้วก็เรื่องมากเนี่ยนะ ฉะนั้นก็เป็นความผิดของสนามบิน ฉะนั้นก็จะต้องโดนเรียกร้องชดเชยแน่นอน แล้วเกิดมีคนที่เรียกร้องชดเชยอีกเยอะๆเนี่ย ก็คงลำบากแย่ คือเทคโนโลยีใหม่อ่ะ มันก็จะทำให้เจ้าหน้าที่เขาตัดสินใจได้ดีขึ้น มันเหมือนมีตัวช่วยประมวลผลด้วย แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ทำให้การรอคิวที่สนามบินแบบใช้เวลานานมาก คือในตรงจุดตรวจเนี่ย เป็นเพราะว่าผู้คนเขาจะต้องเอาของออกมาจากกระเป๋าของเขาเพื่อให้สแกน แล้วก็บางครั้งก็ลืมว่าของบางอย่างก็ไม่ได้เอาออกมา คือก็สรุปว่ามันก็ไม่ได้แม่น 100% อยู่ดี สมมุตินะ สมมุติคือไอ้โน้ตบุ๊กแท็บเล็ตอะไรอาจจะโดนเพ่งเล็งอยู่แล้ว มีของบางอย่างที่ต้องเอาออกมาเหมือนกัน แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขาต้องเอาออก เขาก็สแกนไปทั้งอย่างนั้นเลยอะไรเงี้ย มันจะแม่นยำจริงได้ยังไง ส่วนของอเมริกาเองก็กำลังจะเริ่มแล้วเหมือนกัน มีการทดสอบเครื่อง CT Scanner รุ่นใหม่นี้ มาตั้งแต่ปี 2018 เหรอ อ๋อ ถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องโควิดซะก่อนก็อาจจะได้เริ่มใช้ไปแล้ว ตอนนี้คือได้มีการติดตั้งบางจุดแล้วในอเมริกา คือด้วยเทคโนโลยีใหม่นี้ก็จะทำให้เราสามารถเอาของทุกอย่างใส่กระเป๋าไว้ได้ มันก็ดีอ่ะ ก็คือแค่ไปถึงเอากระเป๋าวางให้โหลดเข้าไปจบอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ของอเมริกาเพิ่งติดตั้งเครื่องรุ่นใหม่ไป 38 เครื่อง ตั้งแต่ฤดูร้อน แล้วก็จะติดตั้งให้ได้ 938 เครื่องในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ก็คือจะทำให้กระบวนการสนามบินจะได้ราบรื่นมากขึ้น นี่ครับ ภาพที่เจ้าหน้าที่ต้องมาค้นกระเป๋าของเรา ใช่ พูดถึงอเมริกาเนี่ยยิ่งจะจุกจิกเรื่องนี้มากแหละ ถูกไหม ไอ้นั่นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ย เป็นหนึ่งในประเทศที่จุกจิกเรื่องนี้ที่สุด คือบางทีเขามาเปิดกระเป๋าก็เพราะว่ามันอาจจะส่งสัญญาณผิดพลาดอะไรบางอย่างมา เขาไม่รู้ว่ามันคืออะไร เขาก็ขอเปิดกระเป๋า แล้วก็ต้องมานั่งค้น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  บางทีค้นจนกระจุย มีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีที่แล้วตลกมาก ก็คือออกมาเที่ยวที่ภูเก็ต แล้วก็ซื้อไอ้สับปะรดกวนที่เขามัดเป็นก้อนอ่ะ แล้วบังเอิญมันสีดำ แล้วตอนออกจากสนามบินก็เอากระเป๋าเข้าเครื่องอะไรไปปุ๊บ ได้ยินเขาพูดเลยบอกว่า เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ เปิดกระเป๋าดูสิ อ๋อ สับปะรด ไหนนึกว่าระเบิดหรือไงอะไรอย่างเงี้ย นี่เขามีบอกที่มาด้วยนะ <laughs> ว่าทำไมไอ้กฎบ้าๆนี้ถึงถูกเอามาใช้ ตั้งแต่ปี 2006 มีการก่อการร้าย มีการขู่กันยังไม่ได้ทำจริงด้วย ว่าจะวางระเบิดเครื่องบิน 7 ลำ หมายถึงว่าเที่ยวบิน 7 เที่ยวบินที่จะเดินทางออกจากฮีทโธรด้วยระเบิดที่เป็นของเหลว คือหมายถึงว่าไม่รู้ไปรู้มาจากไหน หรือเขาขู่ว่าจะทำแบบนั้นไม่รู้ ก็คือจะวางระเบิดด้วยระเบิดที่อยู่ในรูปแบบของของเหลว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากนั้นได้มีรายงานการตรวจเจอวัตถุระเบิดที่เป็นของเหลวที่เขากลัวๆกันเลยต้องมาติดตั้งเครื่องนี้ไว้หรือเปล่า นะ แต่ว่าเราก็ต้องมีธรรมเนียมกันแบบนี้ก็ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เรียกได้ว่าขั้นตอนที่น่าเบื่อที่สุดขั้นตอนหนึ่งของการมาสนามบินก็คือ security check นี่แหละ อันนี้คือเราก็พูดถึงเฉพาะของเหลวในกระเป๋าใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าใครมีของที่ติดตัวอาจจะเป็นเหรียญบาทหรืออะไรพวกเนี้ยอยู่ในกระเป๋ากางเกง คือกระเป๋าก็ตรวจนะ คนก็ตรวจใช่ไหม คนก็เดินผ่านไอ้ประตูที่เป็นช่องหรือเป็นเครื่องอะไรปุ๊บเสร็จแล้วมันก็ส่งเสียงวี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 ปุ๊บนี่แหละ ไม้มาแล้ว ไม้มาแล้วก็อังก็ลูบลูบลูบกันไปหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีนะ ผู้หญิงนี่แหละเอาไม้ลูบไปจนถึงเป้าเลยครับ ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ควรตรวจอะไรเลย ก็ตรวจนั่นแหละ แต่หมายถึงว่าควรให้กระบวนการมันสร้างความยุ่งยากให้น้อยที่สุด คือมันเป็นความระแวงที่มันยังรู้สึกเหมือนคล้ายๆโควิดอยู่เหมือนกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเจออะไรสักกี่เคสก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันทำให้ทุกอย่างโดยรวมคือมันยุ่งยากมากขึ้น แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือที่บอกว่าพอเอาของวางใส่กระบะไปปุ๊บเนี่ยเสร็จแล้วต้องรีบวิ่งไปดักข้างหน้าเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรที่แบบว่ามาทำให้เราลดความกังวลเลยว่าไอ้ของที่วางไปเนี่ยมันจะไม่มีใครจิกไปหรือว่าไม่มีคนจิกหรอกแต่เราลืมซึ่งออฟก็เคยลืมแต่ว่ามันเป็นแค่เข็มขัดเสร็จแล้วพอออฟก็รีบเดินกลับไปถามเจ้าหน้าที่ว่าเห็นเข็มขัดอะไรบ้างไหมเขาบอกไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยเอ้าแล้วมันหายไปได้ยังไงตั้งแต่นั้นออฟก็เลยระแวงเป็นต้นมาว่าของชิ้นเล็กๆอ่ะออฟจะไม่เอาออกมาวางต่อให้เขาบอกให้เอามือถือออกมาวางออฟจะไม่วางออฟจะใส่กระเป๋าเป้ไว้ออฟจะเอามาวางแต่ของชิ้นใหญ่อย่างเดียว ฉะนั้นก็จะได้ลดการลืมไงเพราะว่าถ้าเอามือถือมาวางไว้ข้างนอกแล้วมันเดินลืมขึ้นมาหรืออะไรเงี้ยหรือมีใครหยิบไปขึ้นมาก็ซวยเลย ครับตรงนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะครับเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ